ตอนที่ 54 คอร์เดเลีย ถ้าเป็นเธอแล้วก็ เธอน่าจะดูดซับพลังของมันได้นะ ฉันหรอ ถูกต้อง เพราะเธอได้ครอบครองพลังของแม่มด ซึ่งมีต้นกำเนิดจากเจ้าแห่งเดมอนไง ฉันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในขณะที่ฉันกำลังดูดซับพลังของดอกแสงตะวันสะพรั่ง ฉันเลยอยากแนะนำแบบนี้นะ เธอก็ดูดซับพลังจากหินมานาของอสรพิษขาวไปพร้อมๆกับฉันตอนนั้นเลยดีไหม หลังจากผ่านไปเป็นพันๆปีแล้ว มันก็อาจจะไม่ได้มีมานาเหลือมากเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ควรจะคว้าเอาไว้นะ เหตุผลที่พวกเราต้องกำจัด monster ทั้งหมด ตั้งแต่ห้องเก็บอาวุธจนกระทั่งลงมาถึงชั้นใต้ดินที่ 7 เนี่ย โฟโต้ฮันจงหาความแตกต่างระหว่างทางเดินชั้นใต้ดินที่ 5 ก่อนหน้า ตอนหลัง ไม่ใช่แค่เพราะอยากได้ EXP เท่านั้น แต่เป็นเพราะว่า ในขณะที่กำลังดูดซับพลังของไอเทม พวกเราจะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถป้องกันตัวได้เลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นนะ พอดอกแสงตะวันสะพรั่งผลิบานแล้ว เธอก็ควรจะ คอร์เดเลีย เป็นอะไรนะ ฉันชอบอยู่ปาร์ตี้เดียวกับนายมาก จ้า รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เธอรู้สึกแบบนั้นนะยายคนบ้าเกม ตอนนี้เลยไหมอ่ะ ยังอีกหรอ เหลืออีกกี่วินาทีแล้ว เร็วๆนี้แหละ 5 4 3 2 1นี่แหละแก่นแท้ของท้องทะเลขั้วโลกที่ผลิบานในความหนาวเย็นสุดขั้ว สว่างจ้ามากเลย แต่แทนที่จะร้อน กลับรู้สึกอบอุ่นจัง แล้วก็สวยมากด้วย จริงไหม คอร์เดเลีย โอ้ย ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจฉันมันเต้นผิดจังหวะยังไงก็ไม่รู้ อะไรนะ นายเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยหรอ เจ็บมากไหมอ่ะ ก็ไม่เชิง แทนที่จะเจ็บ แต่หัวใจของฉันอยู่ดีๆก็เริ่มเต้นเร็วๆรัวๆเลย อ้าว แล้วนายจะไหวไหมอ่ะ นายจะกินดอกแสงตะวันสะพรั่งได้อยู่หรือเปล่า ไม่สิ บางที นายอาจยิ่งจำเป็นต้องกินมันมากขึ้นไปอีก จะได้แข็งแรงขึ้นไง ตอนนี้ฉันดีขึ้นแล้วล่ะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เมื่อกี้ฉันเป็นอะไรวะ ค่อยยังชั่ว แต่ถ้านายเป็นอีกแล้วก็ รีบบอกฉันทันทีเลยนะ รู้ไหม จ้า ฉันจะบอกนะ เอาล่ะ มาลองรักษาโรคก้าวเส้นลมปราณหยินอุดตันกันเถอะ ใช่แล้ว คอเดเลีย ฮะ ฉันพูดเผื่อเอาไว้เฉยๆนะ ถ้าเธอรู้สึกแปลกๆตอนที่กำลังดูดซับพลังของหินมานาอสรพิษขาว แม้แต่นิดเดียว เธอต้องหยุดทันทีเลยนะ เข้าใจไหม รู้สึกแปลกๆหรอ ฉันรู้ว่ามันฟังดูแปลกๆ ทั้งๆที่ฉันเป็นคนแนะนำให้เธอทำแบบนั้นเอง แต่เรื่องที่ว่าแม่มดสามารถดูดซับพลังแบบนั้นได้น่ะ มันยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น ฉันก็เลย ฉันเชื่อนายนะ ไม่ต้องกังวลไปหรอก ฉันจะทำเสร็จก่อนนายแน่ แล้วฉันจะเอาปากกาไปเขียนหน้านายให้เละเลย การทำตัวดีๆมันยากมากนักหรือยังไง ถ้านายกลัวมากนะ นายก็รีบตื่นขึ้นมาเร็วๆก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไปอยู่ตรงฝั่งโน้นนะ พลังของหินมานาจากอสรพิษขาวจะได้ไม่มาตีกับพลังของนาย นายก็เคี้ยวดอกแสงตะวันสะพรั่งให้ละเอียดละเอียดล่ะ จะได้ย่อยง่ายๆ ไม่ปวดท้อง ฉันไม่ได้จะกินมัน ฉันจะดูดซับพลังของมันต่างหาก เธอคิดว่ามันเป็นสลัดหรือยังไง มันก็เหมือนเหมือนกันแหละน่าเอาเถอะแล้วเจอกันนะ ขอให้กลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ อย่ามาพูดจาราวกับบทละครน้ำเน่า เหมือนตอนที่พวกตัวร้ายกลับกลายเป็นเพื่อนกับพระเอกตอนหลังเลยย่ะ เท้าของฉันเดินไปโดนศพที่ฝังอยู่ในหิมะตลอดเลย แล้วสถานที่นี้ก็มีเลือดเต็มไปหมดจนจมูกของฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว แม้แต่อากาศก็รู้สึกถึงความกดดันแปลกๆนะครับ ศพของพวกกอบลินกับวินเทอร์แบร์ดูเหมือนว่ากำลังพยายามจะหนีจากอะไรบางอย่าง แม้แต่มอนพวกนกฮาปี้ก็ดูเหมือนจะถูกเผาจนตกลงมาจากท้องฟ้า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอ๊ะ ชุดนั่นมัน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อโจแอน เป็นสมาชิกของกลุ่มอัศวินแห่งกางเขนศักดิ์สิทธิ์ค่ะ พวกเรากลุ่มอัศวินแห่งกางเขนศักดิ์สิทธิ์กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบบริเวณนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าพวกคุณมาจากตระกูลเขาเฮสเวลหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าสาเหตุที่พวกคุณอัศวินแห่งกางเขนศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่นี่ คุณคงจะทราบแล้วสินะคะ แต่ว่าหลังจากที่ผนึกของประตูใหญ่ถูกทำลายแล้ว ก็ตรวจพบพลังมหาศาลของเดมอน ที่ดูเหมือนจะเพิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเลยค่ะ ข้ารู้สึกว่าข้าเริ่มจะกลับมาได้สติแล้วสิ ตอนที่ 55 หลังจากที่ผนึกเวทของประตูใหญ่ถูกทำลาย ก็มีการตรวจพบการตื่นขึ้นของเดมอน พวกเราเลยถูกส่งออกมาค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณหมายถึงมีเดมอนตื่นขึ้นมาที่นี่ ที่ Frost Anvil เนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ ถึงแม้จริงๆแล้วใน Frost Anvil จะมีสัตว์อสูรโบราณของมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ เลวิเอธาน แต่อสรพิษขาวก็อยู่ที่นี่ในสภาวะหลับไหล จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ที่แห่งนี้ถูกขึ้นบัญชีดำเอาไว้ ฉันก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่า มันนานแค่ไหนกันแล้วนะ ที่พวกเราได้สัมผัสถึงเจตนาอันชั่วร้ายรุนแรง ที่มุ่งมั่นจะฆ่าสิ่งมีชีวิตมากถึงขนาดนี้นะคะ เพราะแบบนี้สินะ ฉันถึงรู้สึกไม่ค่อยดี มันต้องเป็นกลุ่มผู้ดูชาเดมอนที่ไล่ล่านายน้อยยูดากับคุณหนูคอเดเลียแน่เลยค่ะ พวกเราต้องรีบแล้ว นายน้อยกับคุณหนูหรอคะ มีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วยหรอคะ ฉันจะเล่ารายละเอียดให้คุณฟังระหว่างเดินทางไปก็แล้วกันนะคะ แต่ตอนนี้พวกเราต้องรีบมุ่งหน้าไปยังประตูใหญ่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วค่ะ คุณได้รับ skill ใหม่ ดวงตาเวทของอสรพิษขาว Rank S ดวงตาเวทของอสรพิษขาว ที่เป็นอสูรรับใช้ของกษัตริย์โบราณ เลวิเอธาน มีคุณสมบัติที่จะทำให้ใครก็ตามที่จ้องมองเข้ามาในดวงตาของผู้ร่ายเวท เป็นอัมพาตชั่วคราว เฮ้อเฮ้อตอนแรกมันก็ยากเหมือนกันละนะ แต่พอฉันคุ้นเคยแล้ว มันก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยล่ะ ก็เหมือนกับตอนที่ฉันได้รับวิญญาณของแม่มดนั่นแหละ ไหนไหน ดูสิดูสิ ยูดา เสร็จหรือยังยะ ยูดา ถ้านายยังไม่เสร็จแล้วก็ ฉันจะเอาดินสอละเลงหน้าของนาย เอ๊ะ พลังหยางกับหยินเข้มข้นสูงมากกำลังปะทะกันจนถึงขนาดที่ว่า สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลย ฉันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ในขณะที่ฉันกำลังดูดซับพลังของดอกแสงตะวันสะพรั่ง เธอก็ดูดซับพลังจากหินมานาของอสรพิษขาวไปพร้อมๆกับฉันตอนนั้นเลยดีไหม ฉันแค่บอกเผื่อเอาไว้นะ ถ้าเธอรู้สึกแปลกๆแม้แต่นิดเดียวในขณะที่กำลังดูดซับพลังหินมานาของอสรพิษขาวแล้วก็ ห่วงตัวเองก่อนเธอย่าตาทึม อย่างนี้เองสินะคะ พวกคุณเลยมาที่นี่ เพื่อค้นหานายน้อยกับคุณหนู เดินทางออกมาไกลถึงที่ Frost Anvil เลย อย่างที่ฉันบอกไปค่ะ พวกเราถูกส่งมาเพื่อค้นหาพวกเขา แต่อย่างที่คุณพูด ถ้าผนึกเวทของประตูใหญ่ถูกทำลายไป เวทมนต์อื่นที่ร่ายแจ้งเตือนเอาไว้ก็ต้องได้รับผลกระทบด้วย ดังนั้นฉันคิดว่ากองกำลังที่สองของตระกูลเฮสเวลคงกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่เหมือนกันค่ะ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับสนามรบที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ดังนั้นฉันหวังว่าพวกเขาจะเร่งรีบเดินทางมาถึงที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ พวกเขาไม่ช้าแน่นอนค่ะ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือ ทั้งสองคนนั้นจะยังคงปลอดภัยอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะครับ มีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นครับ อะไรนะ monster ต้นไม้สีดำหรอ ระวังค่ะ หรอ โอ้ย อะการโจมตีพื้นๆที่ไม่ได้ใช้มานะอะไรเลย กลับโจมตีมาได้ไกลถึงที่นี่เลยหรอ เปิดการใช้งาน ผนึกรูน ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของกลุ่มอัศวินแห่งกางเขนศักดิ์สิทธิ์ อย่าปล่อยให้ demon ตนนี้หลุดรอดออกไปจาก Frost Anvil ได้ ฉันเป็นคนที่ไม่ได้สังเกตเห็นก่อนสินะ ไม่มีทางอยู่แล้ว ที่การเปลี่ยนแปลงพลังในร่างกายของนายจะเป็นเรื่องง่ายๆ เมื่อไหร่นายจะตื่นสักทีล่ะ การต้องอยู่ในที่มืดๆ เงียบๆแบบนี้ มันทำให้คิดมากนะ ลูคัสเป็นคนที่จริงใจมาก เขาต้องวางแผนพาพวกเราเที่ยวชมเมืองทั้งหมดอย่างเต็มที่เต็มความสามารถแน่ ฉันรู้สึกเสียใจที่พวกเราโกหกเขาจังเลย พวกเรายังสร้างเรื่องให้พวกอัศวินคุ้มกันอีก พวกเขาต้องเป็นห่วงพวกเรามากแน่ๆ ไม่สิ คงไม่ใช่แค่เป็นห่วงหรอก พวกเขาอาจจะกำลังตามพวกเรามาที่ Frost Anvil แน่เลย ฉันมัวแต่ดีใจเรื่องที่ level up กับเรื่องที่โรคก้าวเส้นลมปราณหยินอุดตันของยูดะกำลังจะดีขึ้น ฉันเลยคิดน้อยเกินไป ตอนนั้น ฉันกับยูดะเกือบจะเลเวล 20 แล้ว ไม่ว่าพวก monster ใน Frost Anvil ที่โดนกับดักของพวกเราจะมีปริมาณมากขนาดไหน ก็ไม่มีทางที่จะทำให้พวกเรา level up ได้มากขนาดนั้นหรอก ยิ่งไปกว่านั้นศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างมาก ถึงแม้จะโดนพวกเราจัดการแบบอ้อมๆ ก็ยังทำให้ฉัน level up ได้แค่ 6 ครั้งเองนะ มันดูเหมือนกับว่าจะเป็นฝีมือของพวกกลุ่มมือมารที่พยายามจะจับตัวคอเดเลีย เชส ไปเป็นเครื่องสังเวยมากกว่า ถ้าพวกมือมารสามารถเข้ามาที่นี่ได้แล้ว ก็แปลว่า ผนึกเวทของประตูใหญ่ถูกทำลายไปแล้วนะสิ งั้นตระกูลเฮสเวลก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องส่งกองทหารมาที่นี่ ถึงแม้จะไม่ใช่เพื่อตามหาพวกเราก็เถอะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ ฉันจะขึ้นไปข้างบนก่อนก็แล้วกันนะ ฉันเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เองว่า มันเป็นไปได้ที่จะมีการโจมตีจากพวกมือมารนายต้องรีบตื่นเร็วๆ แล้วตามฉันมานะ ถ้านายตั้งใจแกล้งมาช้า ฉันจะวาดหน้านายให้เละจริงๆด้วย เส้นทางที่สั้นที่สุดที่จะไปถึงประตูใหญ่ก็คือ จากที่นี่ต้องไปที่ชั้น 5ซึ่งมีห้องเก็บอาวุธอยู่ แล้วหลังจากนั้น ชั้น 5 ไปชั้น 1 ฉันต้องใช้เส้นทางลับ มันน่าจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีกว่าจะถึงที่นั่น ไม่สิ ต้องถึงภายใน 5 นาทีเท่านั้น ตอนที่ 56 มันน่าจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีกว่าจะถึงที่นั่น ไม่สิต้องถึงภายใน 5 นาทีเท่านั้น จงเร่ง ความว่องไวของคุณกำลังเพิ่มสูงขึ้น ฉันหวังว่าฉันจะคิดผิดนะ แต่บรรยากาศที่ดำมืดและกลิ่นเลือดที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ฉันกำลังเข้าใกล้ชั้นบนแบบนี้ ยืนยันว่าสิ่งที่ฉันสงสัยมันถูกต้อง ถ้าเกิดฉันไปถึงช้าเกินไป จะเป็นยังไงกัน ถ้าเกิดครั้งนี้มีคนที่ต้องสละชีวิตมากกว่าเดิมจะทำยังไง ได้โปรดเธอ ขออย่าให้ฉันไปช้าเกินไปเลย เพราะสิ่งที่พวกเราต้องการจะสร้างก็คือ ตอนจบแบบ happy ending ที่เลิศที่สุดยังไงล่ะ ร่ายเวทผนึกรูนอย่างเต็มกำลังต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นหน้าที่ของพวกเรา ที่จะต้องปกป้องพรีเอดิสจากพวก demon ค่ะท่าน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นการร่ายเวทพันธนาการที่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ อย่าประมาทนะคะ เดมอนตอนนั้นยังไม่ได้โจมตีพวกเราอย่างจริงจังสักครั้งเลยค่ะ โอ๊ย อะ นี่คือดินแดนของเฮสเวล ไม่ใช่ที่ของ demon ที่จะย่างเท้าเข้ามา นักดาบของเฮสเวลจะปกป้องกลุ่มอัศวินแห่งกางเขนศักดิ์สิทธิ์ พวกเราต้องช่วยกลุ่มอัศวิน ตรึง demon ไว้ที่นี่ให้ได้ จนกว่ากองกำลังเสริมจะมาถึง รับทราบครับ ทุกคนระวังค่ะ เฮ้ย ฮ่า ฮ่าในช่วงวินาทีแห่งวิกฤตนี้ฮ่าฮ่า ฮีโร่สาวที่สวยมากมาแล้วจ้า คุณหนูคอเดเลีย อะไรนะคะ คุณจะบอกว่าคนคนนั้นคือ คู่คลั่งรักเพ้อฝันที่พวกคุณกำลังตามหาอยู่หรอคะ เขาพูดบ้าอะไรกันยา เฮ้ย โอ้ นั่นมันชิชิโอะไม่ใช่หรอ Blade Demon ชิชิโอะคุณสมบัติธาตุลม monster ที่มีความชำนาญในการต่อสู้ระยะประชิด แต่เมื่อถูกปลดผนึกออกแล้ว จะสามารถปลดปล่อยการโจมตีด้วยดาบพลังทำลายล้างสูงได้ ชิชิโอะสินะ ฉันเจอเขามาหลายครั้งแล้วใน dungeon ส่วนตัวเพื่อจะเก็บแต้มน่ะ dungeon ส่วนตัว dungeon ที่ถูกลอกเลียนแบบมาจาก dungeon ที่มีอยู่แล้ว เพื่อใช้เป็นการเฉพาะ มีเพียงสมาชิกที่ผู้เล่นอนุญาตเท่านั้น จึงจะสามารถเข้าไปใน dungeon นี้ได้ รูปแบบการโจมตี เวลาเขาเอาดาบไปซ่อนไว้ข้างหลังแบบนั้นก็คือ เยี่ยม เหมือนในเกมเลย เขาฟาดโจมตีได้ครั้งเดียวในแต่ละรอบเท่านั้น จงเร่ง แกรู้อะไรไหม ใน Legend of Heroes 2 มันมี dungeon ส่วนตัว ที่มาพร้อมกับภารกิจ รอดให้ได้เกิน 50 วินาที โดยต้องไม่ให้บอส monster สร้างความเสียหายให้แก่ผู้เล่นเลย ยิ่งอยู่รอดได้นานมากเท่าไหร่ ผู้เล่นก็จะยิ่งได้แต้มมากขึ้นเท่านั้น ฉันเล่นภารกิจนั้นเหมือนกับว่า ฉันกำลังแข่งขันกินด่วนโดยที่เล็งรางวัลอันดับที่หนึ่งเอาไว้เลยล่ะ ในต้นฉบับ ชิชิโอะเป็น demon ที่จะปรากฏตัวออกมาในช่วงกลางของเกม โอกาสที่ฉันจะเอาชนะมันได้โดยเลเวลปัจจุบันของฉัน ถึงแม้จะได้พลังของแม่มดมาช่วยแล้ว ก็ยังต่ำเตี้ยเรียดินอยู่ดี มีวิธีอื่นอีกแค่วิธีเดียว ที่จะสามารถจัดการมันได้ ก็คือการปิดผนึก โดยใช้ชื่อที่แท้จริงของมัน แต่ว่าฉันเคยเอาแต่อัดมันจนเละเป็นโจ๊กอย่างเดียว ฉันเลยไม่รู้ว่าชื่อจริงๆของมันคืออะไร แต่ฉันมั่นใจว่ายูดะต้องรู้แน่ โอ้ย เอ๊ะ คอเดเลีย
จบภาคสอง